2 3 สินค้า SME ใช้นวัตกรรมงานวิจัยลุยตลาด ดันยอดขายให้โต สร้างความต่างให้สินค้า เริ่มกันที่แบรนด์แรก Bravo เครปเบื้องกรอบ เป็นแบรนด์ขนมขบเคี้ยวที่มีแนวคิดในการ up level จากขนมไทยสไตล์สตรีทฟู้ดมาต่อยอดพัฒนาด้วยนวัตกรรมเฉพาะของบริษัท โดยมีสินค้าที่วางจำหน่ายอยู่ในเซเว่นคือบราวนี่แผ่นอบกรอบรสคลาสสิกและรสช็อกโกแลตชิพซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี บริษัทจึงเดินหน้าพัฒนาสินค้าใหม่ต่อเนื่อง และเครปเบื้องกรอบก็เป็นสินค้าตัวถัดมา เหตุผลที่เลือกเป็นเครปเบื้องกรอบ เนื่องจากมองว่าขนมเบื้องเป็นขนมไทยที่ไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ชื่นชอบแต่หาซื้อได้ยาก และเมื่อทิ้งไว้นานแป้งจะไม่กรอบ บริษัทจึงให้แผนกวิจัยและพัฒนาทำการวิจัยและพัฒนาตัวแป้งให้รักษาความกรอบได้นานถึง 1 ปี และไส้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ จนได้ออกมาเป็นเครปเบื้องกรอบไส้เค็มที่โดดเด่นด้วยไส้มะพร้าวคลุกเคล้าเครื่องเทศในสูตรชาววัง และไส้ฝอยทองที่ทำจากไข่แดงล้วน คงเสน่ห์ความเป็นไทยได้อย่างลงตัว แบรนด์ที่ 2 โอพับแก้ปัญหาสินค้าในตลาดด้วยการ collab แบรนด์ดังจับซีเรียลคู่ช็อกโกแลต โดยปกติแล้วขนมครีมช็อกโกแลตมักจะทำมาทานคู่กับบิสกิต ซึ่งตัวบิสกิตมักจะอ่อนตัว เมื่อเจอกับครีมช็อกโกแลต ถือเป็น pain point สำคัญบริษัทจึงทำการศึกษาตลาดเพิ่มเติมถึงความต้องการของตลาดว่าชื่นชอบสินค้าแบบไหนหากทานคู่กับครีมช็อกโกแลต เพื่อหาวัตถุดิบอื่นมาทดแทนและมองว่าซีเรียลน่าจะตอบโจทย์เพราะสามารถอมน้ำได้ดีกว่าโดยที่เนื้อไม่อ่อนตัว อีกทั้ง texture ยังมีความกรุบกรอบตลอดการรับประทาน จึงได้นำมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในโอพับช็อกโกแลตผสมซีเรียลรสโอวัลติน และโอพับช็อกโกแลตผสมซีเรียลโอวัลตินไวท์มอลต์โดยเริ่มวางจำหน่ายได้เพียง 3 เดือน ก็สามารถทำยอดขายได้ตามเป้าคือ 200,000 ชิ้น ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาด โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายหลักอายุ 8-15 ปี แบรนด์สุดท้าย ถั่วเขาช่องซีเล็ก วิจัยผสาน 2 รสชาติ up level ความอร่อยที่แตกต่าง ถั่วเขาช่องเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ในฐานะต้นตำรับถั่วรสกาแฟ มาวันนี้ถั่วเขาช่องได้เพิ่มสินค้าใหม่ออกสู่ตลาด 2 รายการ ได้แก่ ถั่วเขาช่องซีเล็ก ถั่วผสมเพรสเซลรสวาซาบิ และถั่วเขาช่องซีเล็กอัลมอนด์ผสมพริกกรอบโรยงา โดยสินค้าทั้ง 2 ตัวเกิดขึ้นจากการวิจัยตลาดทั้งในและต่างประเทศทำให้พบว่าปัจจุบันสินค้ากลุ่มถั่ว snack โดยทั่วไปจะจำหน่ายเพียงรสชาติใดรสชาติหนึ่ง ไม่มีความหลากหลายทำให้มีแนวคิดที่จะผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายในสินค้า packaging เดียว เมื่อรวมกับแนวความคิดการตลาดที่ว่าถั่วกินกับอะไรก็อร่อย จึงเกิดเป็นสินค้าทั้ง 2 ชนิดขึ้นมา อย่างไรก็ตามทั้ง 3 แบรนด์สินค้า SME ทำให้เห็นแล้วว่าการสร้างความแตกต่างให้กับตัวสินค้า โดยใช้นวัตกรรมและงานวิจัยด้านการตลาดเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยสร้างความโดดเด่นให้กับตัวสินค้า ซึ่งจะนำมาสู่ยอดขายที่เพิ่มสูงขึ้น และสร้างการรับรู้ต่อแบรนด์ในระยะยาว เพื่อนำไปสู่การเติบโตอย่างแข็งแกร่งในอนาคต